ดูเรื่องใกล้ตัวสักนิดหนึ่งวันนี้นะคะทำบุญฉลองสมโภชเชียงใหม่ครบร้อยครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปีค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้นำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันทำบุญตักบาตรพร้อมกับถวายเครื่องสักการะหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ในโอกาสเฉลิมฉลองสมโภชเชียงใหม่ครบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปี ในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด นายศิวะธมิกานนท์ นายศิวกรบัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์สามเณรจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า รูป เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปีการก่อตั้งจังหวัดเชียงใหม่ ภายหลังการทำบุญตักบาตรขบวนแห่เครื่องสักการะที่ได้เคลื่อนขบวนมาจากบริเวณประตูช้างเผือกผ่านถนนศรีภูมิมุ่งสู่ถนนพระปกเกล้าผ่านวัดแสนเมืองมาเคลื่อนเข้าสู่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เพื่อมาถวายเครื่องสักการะหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์พร้อมกับร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงถวายบูรพกษัตริย์เจ้าครองนครเชียงใหม่ตามประเพณีล้านนา
เชียงใหม่ ได้เกียรติวาง และ
ส่วนในช่วงเย็นของวันนี้ครับก็จะมีการแสดงฟ้อนเล็บอัตลักษณ์ตามแบบคลุ้มพระราชชายาเจ้าดารารัศมีโดยช่างฟ้อนเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น คนเลยนะครับจากองค์กรภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมสถาบันการศึกษาและจิตอาสาภาคประชาชนมาร่วมกันฟ้อนตั้งแต่ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับจะใช้พื้นที่รอบตัวเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เชื่อมต่อไปยังถนนต่างๆรอบคูเมืองด้านในเพื่อที่จะร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ในการบันทึกสถิติโลกของ Guinness World Record ครับและถวายบุรพกษัตริย์และเฉลิมฉลองนครเชียงใหม่เมืองแห่งความสุขด้วยวิถีวัฒนธรรมครับ
อ่อนช้อยสวยงามมากๆเลยนะคะและช่วงเย็นของวันนี้
ในส่วนรวมมีแต่ความสุข ความสงบ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ความร่มเย็น
ครับ
ทั้งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากจะได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการแล้วค่ะ เนื่องในฉลองการสมโภช เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปีของจังหวัดเชียงใหม่แล้ว วางแผนการเดินทางกันสักนิดหนึ่ง
ครับ